อันนี้เรามาคาโอริโน่ค่ะ ว้าวว้าว อันนี้เป็นสายพันธุ์หนึ่งที่ หลายคนรู้จัก แล้วก็ดังนะคะ เดี๋ยวกลับกล้องเราต้องเก็บลูกนี้ มาค่ะ นี่ อันนี้เป็นสายพันธุ์คาโอริโน่ที่หลายๆคนรู้จักนะคะ รัฐก็จะเก็บไปเดินกินไปนะจ๊ะ อยากมอง ใหญ่มาก ดู อันนี้นะ หลายคนจะบอกว่าพี่รัฐกินอะไรดูเหมือนอร่อยหมดเลย อันนี้มันจะซอฟต์ๆค่ะ รสนุ่มๆไม่มีแบบ อยู่ไหนอะเจอลูกใหญ่อยู่ <laughs> คือมันเยอะมากนะทุกคนดูวันนี้ แดงแบบ แดงมากค่ะเราต้องหาที่แบบ วันนี้แดด ไม่ร้อน เดี๋ยวเราหากินลูกที่เราอยากกินจริงๆนะจ๊ะ นี่ อร่อย มันซอฟต์ค่ะ อันนี้เป็นคาโอริโน่ ลูกใหญ่มาก ตรงไหนเนี่ย ดู <laughs> กว่าจะไลฟ์สดเนี่ยอิ่มค่ะ กระเด็นใส่กล้อง <laughs> อร่อยมาก อันนี้อีกสายพันธุ์หนึ่งนะแต่ยังอยู่ในนี้ อันนี้ไว้กินตอนไลฟ์สดไง แต่เราจับกินในกล้องให้ดูก่อนนะจ๊ะ เอาสั้นๆนะคลิปนี้ไม่ยาวนะจ๊ะ ว้ายลูกแดงมากเลยทุกคนดู มันนอนแบบ มันนอนแบบระเนระนาดให้เราเลือกเลยนะ เอาลูกหนึ่งก็ได้ นี่ เหลือไว้ให้คนอื่นบ้าง <laughs> อร่อยค่ะ อันนี้คาโอลิโน่ ที่รัฐบอกทุกคนนะ แต่ว่า ว้าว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  ไม่นะบอกทุกคนว่ามันอร่อย <laughs> มันจะนิ่มค่ะอันนี้มันจะ soft อันนี้มันจะเป็นรสชาติที่ soft กว่าเบนนี่ฮอปเป้นะคะเบนนี่ฮอปเป้นี่เขาจะแบบสตรอเบอรี่จ๋า คือแบบกินแล้วว่าอุ้ยสตรอเบอรี่นะอะไรถ้าใครต้องการนะ แต่คาโอริโน่นี่มันจะนุ่มๆ soft ๆโจละ ไป เดี๋ยวนี้ ขอไปไลฟ์นะคะ ดู <laughs> เดี๋ยวไปไลฟ์กัน กลับกล้องให้ดู สวยงามพระราม8นี่เป็นไง วันนี้แดงมาก อันนี้แดงจริง นะครับ อันนี้ก็เป็น คาโอริโน่นะจ๊ะ ลูกใหญ่เวอร์วัง โอ้แม่เจ้า คาโอริโน่ดูลูก โอเคค่ะทุกคนไปเจอกันในไลฟ์สดนะจ๊ะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่กดติดตามนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้รัฐด้วยนะเราจะได้มากินสตรอเบอรี่กันบ่อยๆนะคะโอเคไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ love love